นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ทำแน่แก้จริง ต้องดรอาทิตย์เพชรรัตน์ระยองต้องดีกว่าเดิมผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยทำแน่แก้จริงปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากกลิ่นขยะแก้ไม่หายรถติดเช้าเย็นถนนสร้างไม่เสร็จสอสอหายมันเป็นหายนะของเมืองระยองเปรมพร้อมลุยจากผู้ประสบภัยสู่ตัวแทนแก้ไขระยองต้องดีกว่าเดิมทำแน่แก้จริงต้องอาทิตย์เพชรรัตน์ผู้สมัครสสระยองเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยเปรมพร้อมลุยทำแน่แก้จริงทำลงมือทำอย่ามัวแต่คิดไม่มีอะไรผิดเท่าไม่เคยคิดลงมือทำแน่แน่วแน่กับเป้าหมายยืดหยุ่นกับวิธีการแน่วแน่และมุ่งมั่นจะหาทางแก้ไขปัญหาในขณะที่คนอื่นหาทางแก้ตัวแก้ทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ทุกเรื่องแย่ๆย่อมมีทางออกปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มจริงจริงจังกับการทำงานจริงใจต่อประชาชนทรงดูไม่จริงจังแต่อยากบอกดังๆว่าจริงใจทีมระยองน่าอยู่โปรดเลือกโปรดให้โอกาสดรอาทิตย์เปรมเพชรรัตน์ได้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวระยองเขตหนึ่งเปรมพร้อมลุยทีมระยองน่าอยู่เปรมพร้อมจากประสบการณ์ทั้งธุรกิจและการเมืองกว่าสิบปีพร้อมเป็นตัวแทนเต็มไปด้วยศักยภาพลุยงานจริงเต็มความสามารถทีมพร้อมเต็มไปด้วยศักยภาพลุยงานจริงเต็มความสามารถโปรดเลือกโปรดให้โอกาสดรอาทิตย์เพชรรัตน์หรือเปรมได้เป็นตัวแทนชาวระยองเขตหนึ่งในนามผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยทำระยองให้น่าอยู่เรียนดีบริหารจัดการดีเดินทางดีเศรษฐกิจดีปลอดภัยดีสุขภาพดีสร้างสรรค์ดีโครงสร้างดีสิ่งแวดล้อมดีดรอาทิตย์เพชรรัตน์หรือเปรมทำแน่แก้จริงพร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม